สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อ วันนี้วันที่ 8 เมษาเอ้ย ฝนตกอย่างแรงเลยเอ้ย สูงเนินมานี่ น้ำจะท่วมบ้านแล้วเด้นี่เอ้ย หนูดูน้ำท่วมหน้าบ้าน ตอนแรกแห้งหมดเลยนี่ ก็น้ำมันได้จะเต็มแล้วเด้เอ้ย พี่น้องนี่เนาะ ดอกไม้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วเอ้ย นี่มาดูเนี่ย อย่างแรงเลยเนี่ย มาดูเถอะพี่น้องเนี่ย ดอกไม้ถูกฝนเนี่ยเอ้ยเนี่ย งาม นู่น อย่างแรงเลยเอ้ย มืดตึ๊บเลยเอ้ย นู่นน่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ดูทั่วน้ำ โอ้ อย่างคักเลย ดูพี่น้องเนี่ย มาดูเด้อเนี่ย ตกอย่างแรงเลย มาดูกันนะพี่น้องเด้อเนี่ย อย่างแรงเลยวันนี้ วันที่ 8 เมษา ฝนตกอย่างแรงเลยพี่น้อง 8 เมษา โอ้ อย่างแรงเลยพี่น้อง ดูน้ำรางไหลทั่วเอ้ย รางคักเลย ไหลอย่างแรงเลยเนี่ย ลมก็เชิงจะแรงเลย ลมก็จะแรงเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเลยเอ้ย เนี่ย น่ะ ลมก็แรงเลยเอ้ย ลมก็แรงด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ ทั้งลมทั้งฝนเลย โอ้ อย่างคักเลยเอ้ย นี่ มาดูเถอะพี่น้อง ผมไม่กล้าออกไปไหนดอกเอ้ย นี่ อย่างแรงเลยเอ้ย นี่ น้ำก็ไม่กล้ารองดอก ปล่อยให้รางมันไหลแล้วนะเอ้ย เนี่ย รางไหลอย่างแรงเลย ลมก็แรง ฝนก็แรง โอ้ ลมก็แรง ฝนก็แรงเอ้ย พี่น้องเนาะ อย่างน่ากลัวเลยเอ้ย เมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ ลมก็เริ่มเบาแล้ว แต่ฝนยังแรงเลยเอ้ย น้ำอย่างแรงเลย ฝนก็แรงเลยเอ้ย น้ำจะเต็มบ่อน้อยอะเด็ก น้ำจะเต็มบ่อน้อยอะพี่น้องเนี่ย มาดูเถอะ บ่อน้อยน้ำจะเต็มแล้ว อย่างแรงเลยเอ้ย น้ำไหลริ้วเลยเอ้ย ป่ามะม่วงเอ้ย มะม่วงดีไหม มะม่วงไม่ร่มเอ้ย เอาไม้ค้ำไว้ มะม่วงไม่ร่มดอก โอ้ สงสารมะม่วงต้นนั่นเด้เนี่ย เอ็นเลยอีกแล้วเนี่ย เอ้ยเนี่ย เอ็นไปฝั่งงุ่นแล้วเนี่ย เจอลม ก็ต้องเอาไม้ไปค้ำอีกฝั่งงุ่นเอ้ยเนี่ย เด่นเอ็นไปฝั่งองค์เลย เดี๋ยวฝนหยุดจะไปเอาค้ำไว้คือเก่า เริ่มเอ็นแล้วก็เอ็นไปฝั่งองค์เลยนั่น โอ้ เสือกดึงไว้ไม่อยู่เลยเอ้ยนั่น ลมก็แรงเอ้ย กี้เนี่ย พี่น้องดูเถอะพี่น้อง ลมอย่างแรงเลยพี่น้องดูต้นไม้ ลมก็แรงฝนก็แรงเดี๋ยวฝนเริ่มเบาแล้วตอนนี้ ฝนเริ่มเบาแล้ว ตอนนี้วันที่8 เมษาฝนอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ เดือนเนี่ยกับเพิ่งฝนจะตกนานแล้วไม่ตกสักทีตอนนั้นตกทีนึงตอนนั้นเดือน มีนาต้นเดือน ประมาณกลางเดือนแหละไม่ใช่ต้นเดือนประมาณกลางเดือนทีเดียวก็หายไปเลยเอ้ยนี่ ก็เพิ่งจะมาตกเนี่ยอย่างร้อนเลย อันนี้เดือนเมษาฝนแรกของเดือนเมษาวันที่8นี่ อย่างแรงเลยพี่น้องดูหนึ่ง ดูมะม่วงก็เอ้ย มะม่วงขนาดต้นเตี้ยๆลมพัดก็เอ้ยวิววิววิวเลยนู่นนู่นวิวทั่ว โอ้ สงสารต้นไม้เด้อต้นมะม่วงเนี่ยต้นก็เอ็นไปอีกแล้วก็เอ้ยเนี่ย เนี่ยขนาดเชือกดึงไว้เลย โอ้ ลมก็แรงก็เอ้ยเนี่ย โอ้ยเงาะฉันโอ้ยจะไหวไหมเนาะนี่งานเนี่ย สงสารต้นมะม่วงน้อยเด้เนี่ย โอ้